เครื่องเนี้ยมันเป็น ไอ เจ็ด ไง ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ อ่า นี่ กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็มีบอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Asus Prime Wi-Fi ดี ดี อาร์ โฟร์ มี RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย Kingston Fury Beat แล้วก็มี เอ็ม ดอท ทู นะครับ เป็นตัว Hiesemi ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก Read Speed สามพันห้าร้อย เมก รุ่น อี สามพัน นะครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก จากแบรนด์ Hiesemi Power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ Xigmatek X Power Pro เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ ชุดน้ำปิดอีก สาม ตอน แล้วเป็นตัว Thermaltake ด้วยนะครับ เป็น ที เอช สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี Sync นะครับ จาก Thermaltake เป็นชุดน้ำ สามร้อยหกสิบ มม ระบายความร้อนให้กับตัว CPU ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ นะครับ ตัวเนี้ยไม่ค่อยได้เห็น เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าส่วนมากอะนอกจาก ไอ ห้า Gen สิบสอง แล้วนะ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ย แล้วถ้าลูกค้าที่จะเพิ่ม CPU เนี่ย ก็จะกระโดดไป ไอ ห้า Gen สิบสาม หรือถ้าเป็น ไอ เจ็ด ก็เป็น ไอ เจ็ด Gen สิบสาม เลย แต่ว่าเครื่องเนี้ยแนะนำลูกค้าไปแล้ว เป็น ไอ ห้า Gen สิบสาม ลูกค้าก็ไม่เอา เอาเป็นตัวนี้ ก็เลยได้เห็นตัวนี้กันนะครับ เป็น ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ ซึ่งเขาก็มี sink มาให้นะ ของเดิม CPU มี sink เดิมมาให้ แต่ถ้าใช้งานจริงๆอ่ะ sink เดิมอาจจะเอาไม่อยู่นะครับ หรือเอาไม่อยู่เลย เพราะว่าถ้าแบบเรา render หรือว่า full load CPU ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความร้อนของ CPU อ่ะจะค่อนข้างสูงมาก ซึ่ง sink เดิมเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ ต้องมีชุดน้ำหรือว่า sink ลมดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ อย่างอันนี้ก็ใส่ไปชุดน้ำปิดสามตอนไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานทั่วไป sink เดิมเขาก็ออกแบบมาว่าถ้าถ้าไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับ แต่ว่าเฮ้ยถ้าคนที่เอา ไอ เจ็ด ไปอ่ะเนาะ มันก็ต้องแบบว่าคิดแล้วว่าเอาไปอ่ะต้องต้องใช้อะไรทำไมถึงต้องเอา ไอ เจ็ด นะครับ ก็ก็ควรใส่ไว้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใช้เล่นเกมทั่วไปนะครับ เล่นเกมออนไลน์เข้าไปดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย sink เดิมก็เอาอยู่ เคสเป็นตัว Montech Sky Two สีดำตัวนี้นะครับ ซึ่งแกะมาไว้แล้วก็คือรอประกอบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เห็นบ่อยโดยเฉพาะสีขาว แต่ว่าสำหรับเครื่องนี้เคสนี้ลูกค้าจัดเป็นสีดำนะครับ นี่เลยนี่ใบมาแล้ว เครื่องนี้ก็เป็นของลูกค้าคุณณัฐพงศ์ศรีโยไวยนะครับเฮ้ยเซ็นเซอร์นามสกุลเขาไว้ได้ไหม <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวแบบแฟนเขามาเห็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเครื่องนี้สี่หมื่นหนึ่งอาจจะไปบอกแฟนสองหมื่นก็ได้นะ ใครจะไปรู้ สี่หมื่นหนึ่ง ไม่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 
ไม่เองเหรอ
ไม่เองไม่เอง
อ๋อเหรอ
คือมันมีแค่ ไอ เจ็ด ที่เอ่อที่ที่แบบอันนี้มาแต่ว่าการ์ดจอมันแค่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ถ้าถามว่ามันดูแพงไหมมันดูแพงเลยแหละอ่ามันดูแพงสำหรับอ่าในงบ สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วไปดูการ์ดจอได้ สี่ศูนย์หกศูนย์ แพงไหมแพงเลยก็หลายคนก็จะบอกแพงถ้าถ้าดูอย่างเงี้ยก็ ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ สี่ศูนย์หกศูนย์ แพงแพงซึ่งจริงมันไม่ถึง สามหมื่น ก็ทำได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเฮ้ยจะว่าไม่ถึง สามหมื่น ก็ใกล้ๆ สามหมื่น ประมาณ สามหมื่น ก็ก็จัดได้อ่าประมาณสัก สามหมื่น ก็สามารถจัด ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ กับ สี่ศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับประมาณ สามหมื่น แน่ สามหมื่น ต้นๆเพราะว่า ไอ เจ็ด เนี่ยหมื่นต้นหมื่นต้นจริงด้วยหมื่นพันนะครับมันก็จะแพงกว่า ไอ ห้า Gen สิบสอง มาประมาณ หกพัน อ่าแพงกว่า ไอ ห้า Gen สิบสอง ประมาณ หกพัน ก็ประมาณ สามหมื่น ประมาณ สามหมื่น ก็สามารถจัดได้อ่านะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น สิบสอง core ยี่สิบ thread นะครับรวม E core P core แล้วนะครับแล้วก็ Turbo Boost สี่จุดเก้าศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Gen สิบสาม มัน ห้ากว่าแล้วเนาะอันนี้ สี่จุดเก้า นะครับ สิบสอง core ยี่สิบ thread กับ ไอ เจ็ด ตัวนี้แพงไหมแพงถ้าสมมุติว่าจัดเริ่มต้นไม่ถึงเริ่มต้นคืออะไรอะไรคือเริ่มต้น สามหมื่น อ่ะถ้าสมมุติว่าพี่บอกว่า สามหมื่น ก็จัดได้แล้วมันได้อะไรอันนี้ไม่ได้เคสนี้ไม่ได้บอร์ดนี้ก็ไม่ได้
ได้บีธรรมดา
อ่าใช่อาจจะได้เป็น B ธรรมดาใช่เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม แต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้นธรรมดาอ่าอย่างอันนี้ที่เรามีก็จะเป็นตัว Gigabyte อ่า Gigabyte ตัว ดี เอส สาม เอช นะครับตัวนี้มันเป็น Wi-Fi มันมันจะแพงกว่านะครับแล้วก็เป็นตัว Asus Prime ด้วย RAM ก็ สิบหก กิกนี่แหละแล้วก็ เอ็ม ห้าหนึ่งสอง นี่แหละ Power ก็ เจ็ดร้อย นี่แหละนะครับก็จะจัดได้ในราคาประมาณ สามหมื่น นิดๆนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน เพราะว่ามีชุดน้ำปิด สาม ตอน Thermaltake ที เอส สามหกศูนย์ ราคาตัวหนึ่งก็เกือบ สี่พัน แล้วนะครับมีเคส Montech Sky Two ที่แพงขึ้นมากว่าเคสปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่าถ้ารวม สอง อย่างนี้ก็ ห้าพัน ตีไปวงกลม ห้าพัน แล้วมีบอร์ดเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Asus Prime Wi-Fi ก็จะแพงกว่านะประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรอมั้ง หนึ่งพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย แหละประมาณนี้อ่าประมาณนี้แล้วกัน หกพันห้าร้อย ก็ถ้าลดไป หกพันห้าร้อย มันก็เหลือสามประมาณ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ประมาณนี้แต่ว่าถ้าใครจะจัดก็เดี๋ยวลองทักมาอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าเฮ้ยมันมันน่าจะอยู่ประมาณสามต้นๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองทักมาดูได้นะครับเดี๋ยวเช็คราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่เครื่องนี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน ใครที่จะจัดตามแบบนี้ก็ทักมาได้อยากปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตรงไหนหรือเช็คราคาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเครื่องนี้เอาไปให้ช่างประกอบกันนะครับเสร็จแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยป่ะ อย่างเฟี้ยวฮะ เสร็จเรียบร้อยดำดุ เดี๋ยวมาเปิดเครื่อง
กลัวไหม
กลัวอะไร
ดุไงมันดุ
ไม่กลัวดิ
เฮ้ย
อ่ะ
เขียวงั้นอ่ะ สีนี้มันสวยไง
สีเขียวเหนียวซับ นี่ เปลี่ยนไป นี่อุ้ยสวยนะ สวย สีเขียวดำเขียวก็สวย สีดำอาจจะเข้ากับหลายๆสี เพราะว่าต่อให้มันเป็นสีอะไรมันก็จะดูแบบดูเข้มไปหมดอ่ะ อ่าแม้กระทั่งสีขาวมันก็ดูเป็นแบบขาวดำอะไรอย่างนั้น ก็คือเนี่ยเห็นไหมพอมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยจะเห็นได้เลยว่าสีดำเนี่ยมันจะเข้ากับหลายสีมากกว่าสีขาว เป็นไงกันบ้าง ถ้าดูปุ๊บมันก็จะออกแบบเรียบๆไม่ได้แบบฮาหวือฮาวาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าส่องดูมันก็จะเต็มเต็มหน่อยนะครับ เพราะว่าชุดน้ำเป็นชุดน้ำปิดสามตอนก็จะมีสามพัดลม แล้วก็พัดลมทั้งหมดก็จะเป็น เอ อาร์ จี บี ที่สามารถปรับไฟได้ผ่านตัวเคสโดยตรง แล้วก็ปรับผ่านตัวโปรแกรม Aura Sync ที่มีมาให้กับตัวบอร์ด ASUS Prime ตัวนี้ได้ Aura Sync นะครับ ซึ่งก็จะถามว่าเอาแล้วกดปรับตรงนี้ได้แล้วจะไปปรับผ่าน Aura Sync ทำไม คือต้องบอกว่าความละเอียดการปรับมันต่างกัน อย่างสมมุติที่เรากดปรับตัวเนี้ยเขาก็จะมีกล่องด้านหลังให้ ซึ่งกล่องเขาเนี่ยก็จะระบุมาเลยว่ามีโหมดไฟอะไรบ้าง กดเป็นสีสีอะไรได้บ้างนะครับ แค่นั้น แต่ว่าไม่สามารถปรับหรี่แสงได้ แล้วก็อันนี้ถ้าใน Aura Sync หรี่แสงได้ ลดแสงได้ ปรับความแรงพัดลมได้ แล้วก็ปิดไฟได้ แล้วก็โหมดไฟในการเล่นโหมดไฟก็จะต่างออกไปจากตัวกล่องของตัวเคสนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเครื่องนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาทวนสเปคว่าแต่ละชิ้นมันไปอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจาก ไอ เจ็ด เลยนะครับ ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ สิบสอง Core ยี่สิบสี่ Thread Turbo สี่จุดเก้าศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ อยู่ตรงนี้ อยู่ด้านใต้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือจะเป็นบล็อกน้ำของตัวชุดน้ำมันจะอยู่ด้านใต้ CPU อยู่ด้านใต้นะฮะ ก็คือจะใส่อยู่กับตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีตัวบอร์ดที่ทุกคนเห็นเนี่ย บอร์ดก็คือเนี่ย ทั้งหมดตรงเนี้ยคือบอร์ด เป็น บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม Asus Prime Wi-Fi ก็คือตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว RAM นะฮะ หายไปจากกล่องแล้ว RAM ก็คือตัวนี้นะครับ Kingston Fury Beat สิบหก แถวเดียว แต่ว่ามันยังเหลือช่องให้ใส่อีก สาม ช่องเลยนะครับ อันนี้เราใส่ไปแค่ตัวเดียว ถ้าใส่อีก สาม ช่อง สิบหก กิก มันก็รวมกันทั้งหมดจะได้เป็น หกสิบสี่ กิก ถ้าใส่อีกตัวก็จะเป็น สามสิบสอง กิกนั่นเอง แต่ว่าอันนี้ใส่ไปก่อน สิบหก กิก แล้วก็จะมี M.ทู นะครับ อี สามพัน จาก Hisemi ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก อยู่ตรงไหนแอบหาให้ตายก็มองไม่เห็น เพราะว่ามันถูกบดบังไว้นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นซิงค์ของตัว บอร์ดนะครับเป็นตัวระบายความร้อนของตัว เอ็ม ดอท ทู ที่จะมี sink แนบไปกับตัว เอ็ม ดอท ทู อีกทีหนึ่งเพื่อถ่ายเทความร้อนจากตัว เอ็ม ดอท ทู มาที่ sink แล้วก็ sink ก็เป็นตัวระบายออกนั่นเองนะครับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ INNO3D แปด จิก ก็คือตัวนี้เลยนะครับ Power เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ แปดสิบ พัทจาก Sigma Tech อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับก็คือตัวที่เราเสียบสายไฟเนี่ยนะครับตรงนี้อยู่ด้านใต้นี้แล้วก็จะมีตัวชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำนี่น่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่ามันอยู่ไหนนี่ก็คือ ใหญ่น่าจะเป็นของที่ใหญ่ที่สุดในเครื่องนี้ชุดน้ำนี่ตรงนี้ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่บล็อกนี้สายนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้มีแค่พัดลมนะฮะตรงนี้จะเป็นหม้อน้ำนี่ นี่ตรงนี้คือหม้อน้ำทั้งหมดเลยยาวไปนี่นะครับเป็นชุดน้ำปิดสามตอนจาก Thermaltake นั่นเองแล้วก็สำหรับตัวเคสก็จะเป็น Montech Sky Two ก็คือเนี่ยคือตัวเคสนะครับที่ตัวเคสเนี่ยเราสามารถเลือกอะไรก็ได้ที่จะประกอบสเปคลงไปในเคสนะครับอันนี้คือแล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเคสอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมในระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับมากกว่าเคสปกติถ้าสมมุติว่าเคสปกติก็เออเลือกเลือกกันทั่วๆไปแต่ว่าถ้าเฮ้ยเป็นเคสที่เพิ่มเงินขึ้นมาหน่อยพันพันหนึ่งพันกว่าบาทอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเคสที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่ามันดีไซน์เขาแบบเป็นเรียบๆเหลี่ยมๆนะครับหน้ากระจกแล้วก็ไฟเขาจะเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือจะเป็นตัวไฟลักษณะทรงเหลี่ยมเหลี่ยมมนนะครับจะไม่ได้แบบเป็นเหลี่ยมอย่างนี้แต่ว่าจะเป็นเหลี่ยมมนเพราะว่าปกติพัดลมจะเป็นกลมๆเนาะเหมือนตัวพัดลมชุดน้ำนี่แหละมันก็จะเป็นกลมๆแต่ว่าสำหรับ Montech เขาเป็นตัวไฟ เอ อาร์ จี บี ของพัดลมจะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับฝาข้างก็จะเป็นด้านหน้ากระจกแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระจกเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ตรงนี้เปิดได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูแต่ออกแบบมาเฟี้ยวมากตรงนี้เปิดมารู้ไหมจะเห็นอะไรโดราเอมอน นี่หม้อน้ำที่บอกไปเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่อันนี้คือจะถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็คือจะรู้เลยว่าเป็นหม้อน้ำมันก็คือเหมือนหม้อน้ำรถยนต์เหมือนหม้อน้ำรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยหรือว่าเห็นตัวเขาเรียกคอมเพรสเซอร์แอร์ป่ะก็คือจะเป็นลักษณะนี้เลยมีไว้เพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะครับน้ำที่ถูกผ่านตัว CPU มันไม่ได้ผ่าน CPU โดยตรงนะก็คือผ่านตัวบล็อกที่แนบกับตัว CPU อยู่นะครับความร้อนจากตัว CPU ก็จะถ่ายมาที่น้ำนะครับแล้วก็วนมาเข้าหม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนของน้ำออกตรงนี้นะครับพัดลมก็จะเป็นมีหน้าที่เป่าลมขึ้นมานะครับจะไม่เป่าลมดูดลมเข้าไปนะครับเพราะว่าลมตรงนี้มันคือลมร้อนเราต้องเอาออกจากเครื่องเท่านั้นนะครับประมาณนี้เลยอ่ะกับเครื่องนี้ใครที่อยากจัดตามก็ลอง inbox มาได้นะครับราคาก็เดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับราคาก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนตามกาลและเวลาหรือว่าตาม ยุคสมัย เฮ้ยไกลเกินตามแบบว่าตามของที่เข้ามาแล้วกันอ่ะตามตามของที่เข้ามาเพราะว่าของอ่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างผันผวนนะครับเรื่องราคาใครที่อยากจะตามก็ลอง inbox มานะใครที่ยังไม่กดติดตาม BONMECOM2 ยังไงก็กดฝากติดตาม BONMECOM2 ไว้ทุกช่องทางด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กับบอลมีคอมทูจัดให้ผม